Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องนั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดไฟ vanguard ภาษาไทย โดยในวันนี้ครับผมก็จะถึงคราวของการแกะกล่องชุด VGT BT14-1 กล่องนี้นั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่ามีเสริมหลากหลาย clan มากไม่ว่าจะเป็น clan พระเอก clan โกพลดินนะครับผมที่มีการเสริมมาสักทีหลังจากที่ในชุด BT13 ไม่มีของเสริมมาเนาะแล้วก็มี clan นารุคามิไนโอเนกตาแล้วก็มูราโคโมะในกล่องนี้นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ามีจัดเต็มมาเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะไปแกะดูกันก็ขออนุญาตมาดูเรื่องของเรื่องราวรอบๆกล่องนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยพรีเซนเตอร์ชุดนี้ก็เป็นใครไม่ได้จากเซนโดไอจีนั่นเองนะครับผมเพราะว่าในชุดนี้นั้นมีโกพลาดิน แถมหน้ากล่องเนี่ยมีโกพลาดินแยกถึง 2 ที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็น ลายตัวนี้ก่อนก็จะเป็น เอเซลร่างใหม่นะครับผมเป็นโกพลาดินแย่งมา1ที่ แล้วก็จะมีหน้าปกที่เป็นแกนสล็อตร่างใหม่อีกเรียกได้ว่าแย่งมา 2 ที่เลยนะครับผมรวมถึงมีนารุคามิแย่ง4มาด้วยนี่จะเป็น unit ใหม่ของ clan นารุคามินั่นเอง ส่วนด้านหน้าเขียนว่า he understands the power of bond พลังแห่งสายสัมพันธ์นะครับผม as well as it value อันตัวนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นคำพูดของใครนะครับผมน่าจะเป็นคำพูดของ แกนสล็อตตัวใหม่และจริงๆแล้วคำพูดคล้ายๆกันน่าจะเป็นของตัวนี้แหละ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการ์ดต่างๆบน vanguard เนี่ยมันจะมีคำพูดอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการ์ดหลายๆใบแอบไม่เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างเช่นการ์ดใบเดียวกัน แต่ว่ามาจากวิธีการได้คนละที่เช่นชุดหนึ่งมาจาก BT ชุดหนึ่งมาจากPR เป็น promo หรือว่ามาจากชุดอื่นยังไงก็ตาม หรือว่ามีการ reprint ยังไงเกิดขึ้นคำพูดมักจะไม่เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นกิมมิคเล็กๆของการ์ดนะครับผมว่าเอ้ยตัวนี้พูดแบบนึงตัวนี้พูดอีกแบบนึงก็ถ้าใครมีโอกาสอ่านก็จะรู้ว่าเอ้ยมันมีเรื่องราวถ่ายทอดออกมาได้นั่นเอง โอเค ตรงนี้เขียนเลยนะครับผมว่าเป็น Booster Deck ในกล่องบรรจุการ์ด50 ใบ คู่มือวิธีการเล่นแล้วก็สนามแข่งขันนะครับผม ด้านข้าง ก็แกนสล็อตอีกแล้วคือแบบนี่ก็แกนสล็อต นี่ก็แกนสล็อตเรียกได้ว่าแย่งซีนกันทั้งกล่องเลยนะครับผม ส่วนข้างนี้ก็เป็นนารุคามินั่นเอง คือง่ายๆ รูปหน้ากล่องอ่ะ มีแต่โกกับนารุทั้งที่จริงๆมีทั้ง4 clan เนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่ผู้ผลิตละกันนะครับผมเขามันก็จะมีรหัสชัดเจนเลยว่ามันคือ VGT BT14-1 ภาค 3 ชุดที่ 9 แล้วนะครับผมก็มากันไกลมาก เพราะว่าภาค 3 เนี่ยการ์ดค่อนข้างจะเยอะ อย่างที่บอกคือเป็นภาคที่แบบมีของเสริมแทบทุก clan เลยแล้วก็มีความสนุกสนานตื่นเต้นเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับผม ด้านหลังจ้าก็จะมีชื่อชุดด้วยนั่นก็คือ Booster Deck Brilliant Strike นั่นเองนะครับผม Brilliant Strike นะครับผมโอเค แล้วหลังก็จะมีตรงนี้ที่สำคัญคือมี clan Gold Paladin 18 ใบ นารุ 10 ใบ เนโอ 11 ใบ มูราคุโมะ 11 ใบ นั่นเองนะครับผม โอเค งั้นเราก็จะมาขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะครับผมว่าของข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเอง ก็ขออนุญาตเอาอีกชุดหนึ่งที่พี่ชินแกะเตรียมไว้แล้วนะครับผม อันนี้คือเรียงเกรดเรียง clan ไว้แล้วนั่นเอง เพราะถ้าเกิดแกะอันนี้มาแล้วก็มันจะยากต่อการ review นั่นเองนะครับผม เรามาเริ่มที่เกรดศูนย์ก่อนเลยดีกว่า ขอเป็น clan พระเอกก่อนเลยนะครับผมกับจากโกพาลเดนนั่นเอง ก็อย่างที่บอกคือคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแค่แกะให้ดูเฉยๆนะ ไม่ค่อยมีอธิบาย skill อะไรมากนะครับผมก็จะเล่าให้ฟังพอสังเขปละกัน ก็โกพาลเดนชุดนี้เนี่ยไม่ได้เสริมแค่สาย Liberator อย่างเดียว ยังเสริมสายเอเซลด้วย ยกตัวอย่างเช่นตัวเริ่มที่ให้มากับราชสีห์น้อยสีเพลิงคาเลีย ก็จะเป็นตัวที่เอามาเล่นกับสายติดชื่อเอเซลนั่นเองนะครับผมก็ให้มา1ใบ คือเอเซลมีของเสริมนั่นเองพูดง่ายๆ แล้วก็มี trigger มี heal trigger แบบใหม่ให้นะครับผมติดชื่อ Liberator แล้วก็มี stand trigger อีกแบบหนึ่งกับLiberator กราวแคร็กนะครับผมอันนี้คืออะไรอะนับปุเกา Liberator นั่นเอง ก็จะมีเกรดศูนย์มาให้ 3 ใบนะครับผมก็จะมี trigger เพิ่มมาให้ 2 แบบ แล้วก็มีตัวเริ่มที่ติดชื่อที่ support ติดชื่อเอเซลนั่นเอง ตามมาด้วยเกรด1นะครับผมก็จะมี Liberator ดาบบินกอลรอยส์นะครับผมตัวนี้เนี่ย support สายแกนสล็อตนะ แล้วก็จะมีเกรด1อัศวินแห่งมีดบินเบเลียวแกลสนะครับผมใบนี้ก็ เป็นตัวที่มาช่วย support เรื่องการหงาย damage นั่นเอง ซึ่งถามว่าดีไหมดีมาก เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเล่นโกทีไร counter blast ไม่พอทุกทีเลยนะครับผมมันมีค่า cost ต้องจ่ายเยอะจริงๆ ก็เรียกอีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ มากับเกรด1ตัวเสริมสายเอเซลนะครับผม สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แฝดนะครับผม White Lion แล้วก็มีนี่เลยอัศวินแห่งความมุ่งมั่นโกนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ support เอเซลเหมือนกัน เรียกได้ว่ามีเกรด1 support เอเซลเพิ่มขึ้นมานะครับผม2ใบเลย และปิดท้ายด้วยควินเทนวอลครับผมกับ Liberator แห่งกระบวนดาบอีเกรน ตัวนี้ก็จะเป็นควินเทนวอลนั่นเองนะครับผม ส่วนวิธีการใช้เนี่ย เดี๋ยวเราจะอธิบายในคลิปแนะนำ skill เนาะ ตัวนี้คือให้รู้เฉยๆว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับผม นี่คือเกรด1มีเท่านี้จ้า ต่อมาด้วยเกรด2นะครับผมก็จะมี ใบแดงใบแรกกับดอลกาว Liberator นะครับผมให้มา1ใบ แล้วก็จะมีอัศวินขวานสีครามทาริเอชินให้มาอีก1ใบนะครับผม ตามด้วยเกรด2อีก1ใบจ้า ตัวตี 11,000 ได้กับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แฝด Black Lion คือมันน่าจะมาคู่กับ White Lion นั่นเองนะครับผม จะ skill คนละสไตล์กัน ใบถัดมาจ้า Liberator แห่งฟ้าสีครามเฮนไกส์นะครับผมตัวนี้ก็ให้มาอีก1ใบตัวตีฮิตความ 2.1 สุดท้ายครับผมกับอัศวินเกรดอัคคีนะครับผมเอลิวูดนั่นเอง ตัวนี้เป็นตัว support สายเอเซลอีกแล้วจ้ะก็เรียกได้ว่ามีของสาย support เอเซลเต็มไปหมดเลยนะครับผมสำหรับชุดนี้ก็ฟินกันแน่นอน ของสายอา Liberator ก็มีเสริมเรื่อยๆอยู่แล้วไม่ต้องห่วงกันนะครับผมคราวนี้มาถึงเกรด3บ้างจ้าใบแรกครับผมกับ Liberator แห่งสมบัติลับคาร์ล็อกกราเนสนะครับผมให้มัน1ใบ ตัวนี้นะครับผมอีก1ใบเลยกับ Liberator Burning Bow นะครับผมตัวนี้ดูแบบดูมีพลังเยอะดูเป็นไฟๆจริงๆอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับโกน่าจะไปสไตล์โนวามากกว่าเนาะอ่ะเกรด3ไปถัดมาจ้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์เคลิวเนียนะครับผมได้มาอีก1ใบ นี่เป็นเกรด3ธรรมดานะครับผมแล้วก็จะมีเกรด3ที่บอกว่าทุกคนรอกันอยู่กับราชสีห์แห่งการกอบกู้แกลนเอเซลซิสเซอร์นั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่มีความสามารถในการปลดล็อกได้นั่นเองหรือถ้าไม่มีการปลดล็อกก็ยังเพิ่มพลังได้อยู่ดีนะครับผมเป็นตัวที่เก่งกันมากๆหลายๆคนก็จะรอใบนี้อยู่นั่นเอง รวมมาถึงนะครับผมตัวเสริม Liberator อีกใบหนึ่งกับ Liberator แห่งสายสัมพันธ์แกรนด์สล็อตเซนินั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวที่ช่วยทำให้โกตอนนี้เก่งขึ้นมากปรับบอร์ดก็ได้เรียกมาตีต่อก็ดีนะครับผมเป็นตัวที่แบบทำให้โกช่วงนี้เนี่ยโอ้เล่นได้ดีมากเพราะเป็นตัว cross break ride ด้วยตอนนั้นหลายๆคนก็จะน่าจะโฟกัสที่2ใบนี้นี่คือเกรด3 แกรนด์เซซิเซอร์กับแกรนด์สล็อตเซนิตเป็นหลักนั่นเองนะครับผมที่แบบจะหาเปิดมาเล่นกันก็ชุดนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเปิด4กล่องยังไงก็เล่นโกงไม่ได้นะเพราะ BT ชุดนี้เนี่ยไม่ได้ให้ trigger มาครบนะครับผมสัก clan เลยดังนั้นจะต้องมีอยู่ก่อนแล้วแล้วค่อยมาเสริมถึงจะคุ้มมากคราวนี้มาดูที่ clan นารุคามิกันต่อนะครับผมว่าให้อะไรมาบ้าง อ่ะเกรด0ใบแรกตัวเริ่มจากกับอิเลเซอร์ปลาคำวิญญาณนาตะนะครับผมให้มา1ใบ ตัวเริ่มอีกแบบหนึ่งจากกับจินผู้บันดาลความปรารถนาจะตามที่ว่าตัวนี้ติดชื่อเอเลเซอร์แล้วก็จะมี skill support เรื่องของการยิงระบบพลังนะครับผมตัวนี้ก็ตัวเปลี่ยนมือธรรมดานั่นเอง เกรด0ให้มาเท่านี้จ้ะ มาดูที่เกรด1กันต่อนะครับผมก็จะมีใบแรกเลยจ้าอิเลเซอร์ปืนพิฆาต OA นะครับผมได้มา1ใบ เกรด1ไปทำมาครับผม Dragon Dancer อากาธาจ้าให้มาอีก1ใบนะครับผม และก็จะมีไวเบอร์สไตซาลุสได้มาอีก1ใบ เกรด1ให้มา3ใบเท่านี้ก็ผมหมดแล้ว ต่อด้วยเกรด2เลยจ้าก็จะมีนะครับผม Eraser Lawrence Forge Dragon ตัวนี้ก็มาเสริมทับการยิงนั่นเองโหดดีโหดดีใบถัดมาจ้า Plasma Simica Dragoon ครับผมก็เกรด2ให้มาแค่นี้แหละหมดแล้วให้น้อยนะครับผมแต่ก็เสริมหนักตรงที่มันจะไม่หนักตรงเกรด3อ่ะใบแรกจ้ากับสอนสายฟ้ากำมนาดซาฟรานซึ่งตัวนี้ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับผมปกติตัวตีฮิตนะครับผมแล้วก็หงาย damage ได้นั่นเองแต่จริงๆอาจจะแอบเก่งก็ได้นะ แล้วก็มีเกรด3 break ride ตัวใหม่นะครับผมกับ Eraser Ignition Dragon ซึ่งหลายๆคนก็จะนำไป combo เยอะมาก combo กับกอนเลตก็ได้กอนไลท์ก็โหดนะพูดง่ายๆนะครับผม แล้วก็มีเกรด3ใบปิดเกมล่าสุดจากกับ Eraser Tempest Bolt Dragon นั่นเอง เป็นตัวที่เผา rear ทั้งสนามนั่นเองนะครับผม เป็นตัวที่แอบใจร้ายนิดนึงกับพลังที่มหาศาลหรือว่าความสามารถในการทำลาย rear ที่สูงมาก ใครก็ตามที่ชอบนารุคามิชอบยิง rear เขาเยอะๆเนี่ย Tempest Bolt Dragon นี่ช่วยได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นเกรด3นี้ให้มาทั้งหมดของนารุคามินั่นเองจ้า โอเค clan นารุคามิก็จะหมดแล้วนะครับผม เราด้วย clan เนโอเนกต้าดีกว่าจ้ะ ก็จะมีเกรด0ตัวเริ่มใบแรกครับผมกับ Maiden of p i s a l i s นะครับผมวันนี้ก็ให้มา1ใบเน้นพวกเรียกพวกอยู่แล้ว clan เนโอเนกต้าเนี่ยยังไงก็เป็น clan ที่โดดเด่นเรื่องของการเรียกพวกอย่างว่องไวนะครับผม หลังๆก็จะมีการปั๊มพลังช่วยด้วย แบบว่าเห็นตัวซ้ำปั๊มพลังอะไรเงี้ยรวมถึงมีทั้งสายติดชื่อฐานเสือด้วยนะครับผมก็จะมีของเสริมหลายๆอย่างด้วยกัน ต่อมาจะเป็น stand trigger จ้าทหารเสือดอกกุหลาบสีน้ำเงินกุหลาบน้ำเงินใช่ไหมมีคำว่าสีทหารเสือดอกกุหลาบน้ำเงินเอิร์นส์นะครับผมใบนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากเป็น stand trigger ที่มี skill แล้วโอเคอ่ะเดี๋ยว skill ไว้บ้างในคลิปหน้าแต่เป็นตัวที่น่าสนใจแน่นอน อีกใบนึงก็จะเป็น Maiden of Explant นะครับผมคือตัวนี้มันจะมีเป็น Maiden กับเป็นทหารเสือ ซึ่ง Maiden เนี่ยของเสริมต้องรออนาคตนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังมีทหารเสือที่บอกว่ามันเป็นสายติดชื่ออยู่ก็นำไปเล่นได้ แต่นี้ก็จะเป็นของที่เป็นเกรดศูนย์ที่ให้มานั่นเอง ดังนั้นให้ trigger มาไม่ครบยังไงก็เล่นไม่ได้ คือเปิดสี่กล่องเล่นไม่ได้ต้องไปเก็บ trigger จากชุดเก่าก่อนถึงจะเล่นเนโอเนกต้าในตอนนี้ได้นะครับผมแบบเปิดชุดนี้อย่างเดียวไม่ได้แน่นอน เกรด1จ้า ก็จะให้ PG นะครับผมกับทหารเสือแห่งดอกกุหลาบแดงอันโตนิโอนั่นเอง หลายๆคนที่เล่นทหารเสืออยู่แล้วเนี่ยก็จะต้องหา PG ติดชื่อจริงไหมก็มาแล้วนะครับผม เกรด1ไปถัดมากับ Maiden of Cherry Stone ตัวนี้ตัวเรียกพวกที่ดีมากนะครับผมก็ให้มา1ใบ ไปถัดมาจ้ากับ Lotus Druid นะครับผมตัวนี้ก็มาแนวแจกพลังนั่นเอง เกรด1ให้มาเท่านี้ครับผม3ใบ เกรด2จ้าก็จะมี Jack in Pumpkin นะครับผมใบนี้ก็ได้มา1ตัว มีเสริมทหารเสือด้วยจ้ากับทหารเสือแห่งดอกกุหลาบขาวอันเบโตนะครับผมใบนี้แอบเก่งด้วยนะเพราะตีหิตช่วยหงาย dam ได้ดีมากนะครับผม คราวนี้ก็จะมีเกรด2อีกใบหนึ่งนั่นก็คือ Maiden of Cherry Bloom ซึ่งเล่นคู่กับMaiden of Cherry Stone นั่นเองก็จะเป็นตัวที่ combo คู่กันนะครับผมใส่ไปทั้งคู่จะดีมากเดี๋ยว combo หรือว่า skill ไว้บ้างในคลิปหน้าเนาะแต่นี่คือเกรด2ทั้งหมดที่ให้มานั่นเองครับผมให้มาเท่านี้ ปิดท้ายด้วยเกรด3จ้ากับตัว break ride ของเนโอเนกต้าครับผมเจ้าแห่งพงไพร Master วิสทีเลียนะครับผมก็เป็นตัว break ride ของ clan เนโอในตอนนี้นั่นเองก็มีแล้วกับเขาสักทีนะครับผมและสุดท้ายก็จะเป็นเกรด3ซึ่งเป็นตัว reverse ด้วยกับ Maiden of Venus Trap Reverse นะครับผมหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะตัวนี้มันโดน reverse แล้วนี่แล้วร่างธรรมดาอยู่ไหนทำไมไม่ให้มาร่างธรรมดาเป็น promo ต้องหาจากกิจกรรมของ บริษัทเราเองนะครับผมพี่ชินก็ไม่สามารถชี้แนวทางได้เพราะตัวพี่ชินเองก็ยังไม่มีเลยนั่นเองนี่จะเป็นเกรด3ที่ให้มาในชุดนี้นะครับผมของ clan เอโอเนกตันนั่นเอง ปิดท้ายด้วย clan นินจานะครับผมกับ clan มูราคุโมะนั่นเองจ้าเป็นอีก clan หนึ่งที่โดดเด่นในเรื่องของการ แยกร่างตีเขานะครับผมแล้วก็พลังโหดมาก ก็จะให้ตัวเริ่มตัวใหม่มาเป็นมานินจารายละเอียด ทรายละเอียดมานินจาทรายละเอียดโกเอมอนนั่นเองนะครับผมถ้าใครเคยเล่นเกมหรือใครดูพวกเกี่ยวกับการ์ตูนญี่ปุ่นจะรู้จักโกเอมอนเยอะเนาะนี่ก็จะเป็นตัวเริ่มที่ ให้มาใหม่นั่นเองครับผมมีความสามารถในการย้ายเลนได้ แล้วก็จะมี Critical Trigger นะครับผมมานินจามิซันยายบะนะครับผมแล้วก็มี Stand Trigger มานินจาคืนเดือนมืดคลอสนะครับผมให้มาอย่างละหนึ่งก็มีคีหนึ่ง stand หนึ่งนั่นเอง เพราะจริงๆแล้วมูราบางทีก็ถือว่ามือเยอะอยู่แล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้เรียกลงมาตีเน้นก๊อปปี้ร่างร่างมาตีเรื่อยๆดีกว่านั้นมืออาจจะแอบเยอะใส่แต่คีกับ stand ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผม ต่อมาจะเป็นเกรดหนึ่งจ้าซันนินจาเดลี่แดกเกอร์นะครับผมให้มา1ใบ ควินเทนวอลจ้าพายุหิมะสีเงินซาซาเมะนะครับผมก็เป็นควินเทนวอลของมูราคุโมะนั่นเอง มีเกรดหนึ่งใบจ้ามานินจาล่มบังกะสะสุเกลอกนะครับผมให้มา1ใบ เกรดหนึ่งมีเท่านี้จ้าหมดแล้ว แล้วก็มีเกรด2นะครับผมตัวนี้เก่งมากกับมานินจาเทพผมปีศาจคูเรนจิคินะครับผมคูเรนจิชิตัวนี้ก็เป็นตัวที่เอามาต่อ combo ในการบุกช่วงต้นเกมได้ดีมาก ก็แนะนำเป็นตัวนี้เป็นอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจ เกรด2อีกใบหนึ่งครับผมกับซันนินจาเซนกิสนะครับผมซึ่งใบนี้ก็เน้นปั๊มพลังนั่นเองโอเค ต่อด้วยเกรด3จ้าก็จะมีมานินจาผู้แสวงหาความจริงอามาคุสะนะครับผมให้มา1ใบ แล้วก็มีตัว break ride นะครับผมกับมังกรปีศาจลักซ่อนคางูระบลูมให้มาอีก1ใบซึ่งเป็นตัว break ride ด้วยเล่นคู่กับตัว reverse นี่จะโหดมากเพราะว่าเกรด3สุดท้ายนั่นก็คือมังกรปีศาจลักซ่อนเฮียกิโวก reverse นะครับผมเป็นตัวที่เก่งมากเก่งมากๆถึงเก่งมากๆเลยแบบถ้าเกิด combo ดีๆเล่นกับ break ride อะไรเงี้ย คู่แข่งเนี่ยแน่นอนเพราะว่าปั๊มพลังก็โหดตีก็แรงนะครับผมโดยรวมก็จะเป็นเรื่องของสไตล์การเล่นตามสายมุลโมคือเน้นแยกร่างออกมาตีนั่นเองจ้าโอเคหมดแล้ว กับทั้งหมดทุก clan นะครับผมมี4 clan ด้วยกันก็จะมี clan มูราคุโมะนะครับผมมี clan เนโอเนกตามี clan นารุคามิแล้วก็มี clan โกพลาดินนั่นเองนะครับผมก็รักใครชอบใครนะครับผมก็ลองหาไปเล่นกันดูทุก clan ในตอนนี้เนี่ยก็จะเสริมของดีๆเด็ดๆมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมโดยเฉพาะ clan โกกับนารุที่มีความสามารถในการปิดเกมสูงขึ้นมากนั่นเองก็แนะนำลองไปจัดทัพเสริมกันดูนะครับผมแต่วันนี้สำหรับพี่ชินกับการ review คนต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย